สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพล กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญสมเด็จโตครับ หลักๆในวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญของวัดใหม่อมตรสนะครับ เรามาชมเหรียญจริงกันครับ มาครับ เรามาชมเหรียญจริงกันครับ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จโตนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยจะมีสองบล็อกนะครับ ก็คือเป็นบล็อกหูขีดและบล็อกวงเดือนนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันดวงนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบมาได้สวยงามมากเลยนะครับ เหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ขอย้อนไปสักนิดนะครับ เหรียญ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยหนึ่งปีนี้นะครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มีเกจิ หลายองค์นะครับที่ร่วมปลุกเสกนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ และหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี พระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไล และยังมีเกจิอีกหลายองค์นะครับ ซึ่งไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ช่างที่แกะบล็อกรุ่นนี้นะครับ จะเป็น ช่างที่โด่งดังในยุคนั้นนะครับ ก็คือนายช่างเกษม มงคลเจริญนะครับ เป็นผู้ แกะบล็อกนะครับ เหรียญปีหนึ่งเจ็ดของวัดบางขุนพรหมนะครับ สาเหตุที่เรียกว่าบล็อกวงเดือน ผมคิดว่าน่าจะเป็นด้านหลังนะครับเพราะด้านหลังจะมีรอย เหมือนวงเดือนนะครับ บริเวณนี้ครับ ครับ จะมีเส้นวงเดือน ลากลงมานะครับ ส่วนจุดสังเกตนะครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ ก็คือ ถ้าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับจะมี จะมีเส้นนะครับ เส้นขีดอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างรอเรือและหอหีบนะครับ จะมีเส้นขีดอยู่ตรงกลางบริเวณนี้ เส้นเดียว แล้วก็ข้างหลังนะครับจะมี จะมีจุด อยู่ทั้งสี่ด้านเลยนะครับในในยันนะครับ จะมีเป็นจุดเล็กๆนะครับเป็นตำหนิ ทั้งสี่ด้านเลยครับ บนล่าง ซ้ายขวาครับ ต้องขออภัยด้วยครับหากกล้องผม ไม่ซูมเข้าไปได้ไม่ชัดมากนะครับ เพราะว่าถ้าซูมมากเกินไปมันจะความชัดมันจะลดลงนะครับก็จะได้ประมาณนี้จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยคมชัดมากกว่า ครับสำหรับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนื้อทองแดง นำมาให้เพื่อนๆ ชมกันครับแล้วก็แนะนำกัน มาเหรียญต่อไปครับ ขอมาต่อที่เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลยครับ จะแนะนำเพื่อนๆให้ชม อันนี้จะเป็นกล่องของปีห้าสี่นะครับตามประวัตินะครับ เกจิร่วมปลุกเสกในวันนั้นนะครับในวันที่เก้าธันวายี่สิบเก้าองค์นะครับครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงปู่เพิ่ม วัด วัดป้อมแก้วนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน และพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ สมุทรสงครามนะครับหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณอีกองค์หนึ่งนะครับ และเกจิหลายองค์นะครับรวมยี่สิบเก้าเกจิปลุกเสกนะครับประสบการณ์มากมายนะครับสำหรับเหรียญปีห้าสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับมาดูที่องค์พระกันเลย นี่ครับ เหรียญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย แกะบล็อกนะครับแล้วก็ ทำบล็อกออกมาได้คล้ายคลึงกับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ทั้งตัวยันแล้วก็เหรียญนะครับแต่ความแตกต่างของเหรียญของปีหนึ่งเจ็ดแล้วก็ปีห้าสี่เนี่ย เหรียญปีห้าสี่เนี่ยจะมีความกลมนะครับ รูปรูปทรงเนี่ยจะกลมมากกว่าเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เทียบให้เพื่อนๆชมนะครับ เหรียญปีห้าสี่จะดูกลมกว่า กลมกว่าปีหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่านอกนั้นน่ะจะหน้าตาแล้วก็หน้าตาหลวงปู่นะครับแล้วก็ยันด้านหลังก็จะคล้ายกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันที่ปีเท่านั้นเองนะครับ จึงเป็น เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญของวัดใหม่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับ ผมว่าพุทธคุณเนี่ย เต็มร้อยแน่นอนนะครับ สำหรับ รุ่นอมตะมหามงคลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของวัดใหม่อมตรสนะครับ ขึ้นชื่อว่าสมเด็จโตนั้นดีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่า อิติสุขโตนะโมพุทธายะนะครับเป็นเป็นคาถานะครับ ก็เป็นยันแล้วก็เป็นปีนะครับปีที่จัดสร้างบริเวณนี้ หลังจากเหรียญปีห้าสี่ก็ต้องมาเหรียญปีห้าเจ็ดครับ เหรียญปีห้าเจ็ด ปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับปลุกเสกเมื่อวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ปลุกเสกโดยเกจิสิบห้าองค์นะครับอย่างเช่นหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร พระอาจารย์ติ๋ววัดมณีชลขันธ์และอีกหลายเกจินะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามมานี่นะครับ สำหรับเหรียญปีห้าเจ็ดนี้ก็มีความสวยงามนะครับเป็นเนื้อทองแดงที่ผมได้มานะครับ ได้มาโดยบังเอิญนะครับพอดี มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดนะครับ ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับจะได้เหรียญปีห้าเจ็ดแต่ว่าที่กล่องเนี่ยจะเขียนว่าเป็นเหรียญกฐินนะครับ แต่ตัวเหรียญเนี่ย ตัวเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญปีห้าเจ็ดนะครับ สวยงามมากครับ ด้านหลังจะเป็นรูปเจดีย์นะครับ มีหมายเลขและโค้ดตอกเอาไว้นะครับ ซึ่ง บริเวณในเหรียญเนี้ยก็จะ เขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเหรียญของปีห้าเจ็ดนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามนะครับแนะนำเพื่อนๆครับถ้าเจอเหรียญที่พอจะเช่าได้ก็เช่ามานะครับ หลังจากเหรียญไปครบแล้วนะครับ เป็นรุ่นอุดมมงคล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ สำหรับรุ่นนี้ผมเคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับ ทราบว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย เป็นปีแรกๆเลยนะครับที่นำผงเก่าของวัดใหม่อมตรสนะครับ นำมาโรยที่องค์พระ ในเนื้อต่างๆและพิมพ์ต่างๆนะครับ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ปลุกเสกโดยคณาจารย์เกจิคณาจารย์อีกหลายองค์นะครับอย่างเช่นนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงปู่แย้มวัดตะเคียน และหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ยังมีหลายองค์นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นตา เจดีย์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่องค์นี้ดูแล้วไม่ได้โรยผงนะครับ หากท่านชมใกล้ๆนะครับ จะเห็นเลยว่า เวลาจับ รู้สึกได้ว่าเนื้อมีความแกร่งนะครับ คมชัดครับ เป็นพระที่ราคายังไม่แพงนะครับนำมาแนะนำเพื่อนๆ เป็นพระสมเด็จนะครับ สายบางขุนพรหมนะครับ วันนี้มาเป็นสายบางขุนพรหมล้วนๆเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นำเหรียญที่ได้เช่าหาเข้ามานะครับ นำมาทำ เป็นวิดีโอนะครับ แนะนำเพื่อนๆไป แล้วก็ร่วมศึกษาร่วมกันครับ และขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ